นี่ของใครอ่ะ พระแท้นะครับแต่โดนน้ำมันบวมหมดเลย
คุณบอยช่วยหน่อยเพราะว่าพี่ป่วย พี่มาครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ดูแต่ในมือถือ
คือพระเนี่ยขายได้หลักพันเองนะ
หลักพันเอง
เฉพาะพระนะแต่ทองก็แต่พอถ้าแกะออกมานี่นะ เป็นผงหมดเลย
มันน้อยไป
ไม่เราพูดถึงเฉพาะพระ
ไปทำมวลสารคือเมื่อกี้นี้พี่เดินมาแล้วก็มาดักพี่แล้วพี่ก็เอาพระแบบถูกๆนะคะพระที่แบบตลาดอะประมาณ30
เอาน่าจะดีอ่ะ
เขาไม่ใช่ค่ะเขาซื้อไปแล้ว
นะทำไมไม่เอานั่นมาให้ผมดูล่ะฮะ
พระของขวัญค่ะ พระของขวัญพระที่ไม่มีราคา
ถ้าเขา ไม่มีราคาไม่มีใครเช่าหรอกฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เหมาเขาถามพันเอง
ไม่ใช่แม่แต่อาจ จะมีราคาก็ได้นะครับแต่พี่ไม่รู้
ไม่รู้พี่เอามาเพราะว่าเป็นพระใหม่
แล้วทำไมมาถึง จะมาหาผมแล้วไม่เอามาให้ดูอ่ะ
แต่ว่าของคุณน่ะพี่เอาพระนี้มาให้ดู เพราะเห็นว่า
ไม่เป็นไรอย่างนี้หลักการง่ายๆนะครับเวลามา
ไม่ใช่ว่าเลขพี่มาที่นี่ครั้งแรกในชีวิต
ไม่ใช่
ที่มาหาคุณน่ะ
ถ้ามาหาผมเนี่ยลองเอาทั้งหมดมาให้ผมดูก่อน ถ้าผมไม่เอาแล้วพี่ค่อยไปขายคนอื่นเนี่ยผมว่าดีกว่า
ก็ตามใจก็ได้ค่ะ เข้าใจเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะเข้าใจพี่ผิดว่าพี่เป็นแฟนคุณพี่ดูแล้วพี่ตั้งใจมาเลย
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ ถ้าตั้งใจมาเนี่ยเอาทั้งหมดมาให้ผมดูก่อน
เมื่อกี้เขาซื้อพี่เขาแบบว่า
ไม่พี่ฟังก่อนผมก่อนสิพี่ฟังผมก่อน
เข้าใจค่ะคุณอยากจะดูก่อน
ไม่ใช่เข้าใจว่าอยากจะดูก่อนแต่อธิบายพี่ฟังเฉยๆพี่จะได้เข้าใจ <sighs> อยากจะช่วยเช่าเลยหมดอารมณ์เช่าเลยฮะ แต่พยายามอธิบายให้ฟังว่ามันเหมือนวันก่อนอ่ะคนเอากระเพาะปลามาให้ผมดู บอกจะให้ผมดูแต่แวะข้างล่างก่อน 7-8 ล้านแล้วสุดท้าย 7-8 ล้านก็เรียกผมไปดูอยู่ดีนะครับมันมีค่าเท่ากันแล้วผมก็ต้องไปให้ค่านายหน้าเขา นะครับสู้คุณตั้งใจมาหาผมอยู่แล้วคุณก็เดินขึ้นมาหาผมเลย แล้วผมดูมันง่ายกว่า พอคุณบอกว่าเนี่ยคุณรู้ว่าพระตรงอื่นนะเป็นพระย่อยๆคุณรู้ได้ไงเป็นพระย่อยอาจจะเป็นพระแพงก็ได้เขาถึงขอซื้อคุณไปแล้ว แทนที่คุณยอมให้ผมดูแล้วถ้าเกิดผมไม่เอาคุณเข้าไปขายคนอื่นมันจะง่ายกว่ากับการที่คุณเหลือองค์นึงแล้วพระเล่นองค์นึงไม่กี่พันให้ผมช่วยซื้อเป็นหมื่นเป็นหมื่นอย่างเงี้ย หลักการง่ายๆคือคุณจะมาหาผมแล้วจะถึงอยู่แล้ว คุณมาเจอชั้น2ชั้น3ผมอยู่ชั้น3อะคุณไปเจอชั้น2เรียกก่อนแล้วคุณมาตื้อตื้อตื้อคำว่าตื้อแต่คุณเอามาให้ผมแต่คุณไม่ให้ผมดูแต่คุณเอามาเหลือจากที่คนอื่นดู แล้วคุณก็บอกว่าอันเนี้ยตั้งใจเก็บไว้ให้แต่ให้คนอื่นดูไปก่อนแล้ว ฟังแล้วมันดูแล้วมันน่าช่วยซื้อไหมล่ะฮะ หลักการง่ายๆคือ คุณตั้งใจมาหาผมแล้วเมื่อกี้มาโวยวายผมอีกมาโวยอีกอ้าวกลายเป็นว่าสรุปนี่กูจะช่วยไม่อยากซื้อละ หมดอารมณ์นะจะนะครับแค่นั้นเองนะหลักการก็คือ อยากจะขายแต่อยากจะให้คุณบอยเหมือนแบบผมเคยเจอนะ นัดกันแล้วนะจะถึงอยู่แล้วนะจะเจอกันอยู่แล้วนะอ๋อเมื่อกี้เพิ่งขายไปเองเพราะว่ากลัวว่าคุณบอยไม่เอามึงอย่ามารู้เรื่องของกูนัดกันแล้วก็ให้เราดูไม่ใช่ว่านัดกันแล้วไปให้คนอื่นดูกลัวคุณบอยไม่เอาแล้วมึงนัดกูทำไม อะไรเงี้ยภาษาบ้านๆนะอาจจะพูดไม่เพราะแต่อยากให้เข้าใจว่า ในเมื่อเรานัดกันแล้วเราจะนัดดูกันแล้วในระหว่างที่จะนัดดูคุณไม่ให้คนอื่นดู แล้วก็มาบอกว่าผมคิดว่าผมไม่เอาก็เอาที่เหลือจากคนอื่นดูแล้วที่เรานัดกันไม่ได้ให้ดูเงี้ย มันหมดอารมณ์อะนะครับอันนี้พูดตรงๆขออนุญาตพูดแบบ ภาษาตรงๆนะฮะเข้าใจง่ายๆคือมันหมดอารมณ์